เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนผ่านมาหนุ่ม TikToker ชื่อ Evan Era จากอเมริกาพร้อมเพื่อนๆขับรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อ Tesla ขึ้นสุสานพบว่าระบบตรวจเจอคนทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในถนนนั้น การเข้าสุสานนี้เป็นการทดลองความสามารถของระบบตรวจเจอคนในรถ ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยตรวจจับคนที่อยู่ใกล้เคียงรถ และแสดงผลบนหน้าจอว่ามีคนอยู่บริเวณเยื้องไปทางด้านหน้าแต่เมื่อถึงสุสานนั้นก็ไม่มีใครอยู่ในถนนนั้นเลย ในคลิปวิดีโอที่ผู้หญิงตัวหนึ่งของเขาโพสต์ช่วงของวิดีโอนั้นเห็นว่า เขาเข้าสุสานอย่างช้าๆพบว่าไอคอนที่เป็นรูปคนโผล่บนหน้าจอซึ่งบอกทิศทางว่าคนคนนั้นอยู่ห่างจากหน้ารถไปไม่กี่เมตร แต่เมื่อเขาและเพื่อนๆของเขามองด้วยตาผ่านกระจกหน้ารถก็ไม่พบใครเลยแม้แต่คนเดียว จนเขาต้องอุทานด้วยความตกใจราวกับว่าตัวเองเจอดีเข้าแล้ว เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกทั้งที่เว็บไซต์การนิวไชน่าได้รายงานว่ารถยนต์ Li L เก้า ของจีน ก็เคยตรวจเจอคนและปรากฏบนจอเช่นกันทั้งที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงวันสงกรานต์ซึ่งเป็นวันที่ชาวจีน จะรำลึกถึงบรรพบุรุษผู้ล่วงลับนั่นเอง โดยบริษัท Li Auto ที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์ Li L เก้า อธิบายว่าปรากฏการณ์นี้มีสาเหตุมาจากข้อจำกัดของระบบเซ็นเซอร์ในการจดจำวัตถุ พร้อมกับยืนยันว่าภาพไอคอนที่ปรากฏแถวสุสานไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่อย่างใดแต่เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดจากข้อจำกัดด้านเทคนิคของระบบทำให้คอมพิวเตอร์ตีความภาพของหลุมศพหรือแท่นหินผิด ซึ่งคิดว่าเป็นรูปร่างของมนุษย์แทน วิทยาศาสตร์ก็ยังมีผิดพลาดกันได้และอาจต้องรอมนุษย์แก้ไข และปรับปรุงให้มันดีขึ้น ตามกาลเวลาครับ